เดี๋ยวขออนุญาตอัปเดตนิดนึงพอดีพี่เท่าเนี่ยแกได้ยื่นตัวพรบเรื่องของการปลดล็อกเรื่องของการโฆษณาในตัวเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วย อันนี้ผมคิดว่าอย่างที่หลาย ๆ ท่านอาจจะเคยเห็นก็คือ ทุนใหญ่สามารถที่จะโฆษณาที่ต่างประเทศผ่านทางรายการฟุตบอลที่เราดูอยู่สด และสุดท้ายเนี่ยก็ท่านก็เห็นผ่านทางทีวี ว่าเขาโฆษณากันได้ แต่ทุนใหญ่ทำได้เพราะอะไรเพราะทุนใหญ่มีตังค์ไงครับมีตังค์ไปเป็นสปอนเซอร์ ทีมฟุตบอลข้ามชาติ แต่ทีเนี้ยเพราะว่ากฎในประเทศมันไม่ให้ ทีเนี้ยเขาก็เลยยื่นเพื่อที่จะปลดล็อกให้ภายในประเทศอ่ะสามารถโฆษณาได้ ซึ่งคนที่ได้ประโยชน์ก็คือใคร ก็คือกลุ่มที่มีทุนน้อยอย่างพวกเราเนี่ยแหละ ที่จะสามารถที่จะโฆษณาได้ขึ้นมาเองทำ marketing ได้ขึ้นมาแล้ว นะครับอันนี้อัปเดตให้ แล้วก็ในส่วนของงานของผมนิติบัญญัติก็เป็นกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็ดูเรื่องของอนุกรรมาธิการเรื่องของการส่งเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับ SME ผู้ประกอบการรายย่อยนั่นเองครับ แล้วก็ส่วนที่ 2 ก็คือเป็นกรรมาธิการวิสามัญเรื่องของ Land Bridge นะครับที่จะมีการลงทุน 1 ล้านล้าน ก็พยายามที่จะไปช่วยตรวจสอบว่ารายได้ที่เขา forecast ที่เขาคาดการณ์น่ะมันจะได้จริงอย่างนั้นหรือเปล่า มันจะคุ้มค่ากับการที่เราต้องลงทุนเงิน 1 ล้านล้านหรือไม่ เขาพยายามเข้าไปตรวจสอบและพยายามไปเช็คให้มันเรียบร้อยว่าตัวเลขมันมีอะไรที่มันมีการ up ขึ้นมาหรือเปล่า มีการ over estimate หรือเปล่านะครับอีกส่วนหนึ่ง แล้วก็ส่วนประเด็นย่อยๆ ก็จะมีเรื่องของสาธารณสุขที่เคยอภิปรายในสภาไปเรื่องของ บุคลากรทางการแพทย์ที่มีจำนวนน้อย แล้วก็เรื่องของรายได้ที่ต่ำแล้วก็สุดท้ายก็มีเรื่องของประกันสังคมที่อยากขออนุญาตมา PR promote นะครับอยากเชิญชวนทุกท่านจริง ๆ ก็คือเรื่องของการที่เราจะมีการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคม อย่างที่หลายท่านทราบก็คือบอร์ดประกันสังคมเนี่ยมีเป็นกองทุนขนาด 2.3 ล้านล้านนะครับ
ขอบคุณค่ะ
2.3 ล้านล้าน ซึ่งผลประโยชน์จากกองทุนประกันสังคมเนี่ยโดยประมาณก็ประมาณสัก 50,000ถึง70,000 ล้านต่อปี ก็ประมาณ 2-3%ไม่ได้เยอะอะไร เราก็เลยตั้งใจว่าพอครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมครั้งแรก ก็อยากเรียนเชิญทุกท่านนะครับ คือการที่เราจะเลือกตั้งได้อย่างแรกคือท่านต้องลงทะเบียนก่อน และทะเบียนเนี้ยจะหมดอายุ หมายถึงว่าจะหมดเขตในการลงทะเบียนเนี่ย10 เดือน 11 นี้ ก็คือวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับ ไปลงทะเบียนก่อน ส่วนการเลือกตั้งจริง ๆ จะเกิดขึ้นวันที่ 24 ธันวาคมนี้ครับ ใครที่เป็นในส่วนของผู้ประกันตน ก็จะเลือกในส่วนของตัวแทนของผู้ประกันตนนะครับ จะมีทั้งหมด 7 คน และใครที่เป็นในส่วนของผู้ประกอบการที่จ่ายประกันสังคม ท่านก็จะเลือกในส่วนของตัวแทนผู้ประกอบการอีก 7 คนครับ ในบอร์ดจะมีทั้งหมด 777 รัฐ 7 นายจ้าง 7 ลูกจ้าง 7 ซึ่งบอร์ดมีอำนาจในการกำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆ เรื่องสิทธิต่างๆ ให้ท่านสิทธิพยาบาลด้วย รวมถึงเรื่องของบำนาญต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยเหมือนกันครับผม
ขอบคุณมากค่ะอุ้ยขอบคุณสสทุกคน